สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับคิมนะคะ วันนี้คิมจะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี มาเยี่ยมชมโครงการพันสุขวิลล่าค่ะ ที่โครงการพันสุขนะคะ เป็นโครงการหมู่บ้านหรูพรีเมียมนะคะ สไตล์โมเดิร์น ลักชัวรี่ คลาสสิกค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะมีทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ หลังค่ะ และรูปแบบที่โครงการได้ไว้วางใจเลือก Decora จะเป็นแบบไหน ตามคิมไปกันค่ะไป และสำหรับราวบันไดที่เข้ากันกับสไตล์โมเดิร์นคลาสสิก ลักชัวรี่เป็นแบบไหนตามคิมไปชมกันค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ ได้วางใจเลือกใช้ราวบันไดของ Decora เป็นรุ่น บี แอล ห้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ตัวดีไซน์ของงานนะคะจะเป็นเสาไม้ ไม้ที่เราใช้จะเป็นไม้ American white oak นะคะ แล้วก็ประกอบกับสแตนเลส สามศูนย์สี่ ค่ะ กระจกที่ใช้เป็นกระจกนิรภัยเทมเปอร์หนา สิบ มิลมาตรฐานมอกค่ะ มั่นใจได้เรื่องความแข็งแรง สำหรับราวมือจับไม้นะคะ เป็นทรงเหลี่ยมค่ะ ให้ความรู้สึกโมเดิร์น ทำสีสำเร็จรูปเข้ากันกับตัวสีของเสาบันได ค่ะ และราวมือจับไม้นะคะ เราจะต่อประกบ สี่สิบห้า แบบนี้ และทำขัดทำสีเรียบร้อยสวยเนียนเป็นชิ้นเดียวกันเลยค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ หลังจากที่เราสำหรับโครงการหมู่บ้าน หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมเราจะทำการห่อโปรเทคแบบนี้ไว้ให้เจ้าของโครงการ จนกว่าเซลล์จะขายได้จึงถอดโปรเทคนี้ออกค่ะ เราจะห่อหุ้มไว้ให้หมดเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็สำหรับโครงการนี้จะมีในส่วนของราวระเบียงของ Decora ด้วยนะคะ ตามคลิปไปชมที่ระเบียงกันค่ะ มาอยู่กันที่ระเบียงกันค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับระเบียงของโครงการนี้นะคะ เลือกใช้เป็นราวระเบียงเหล็กกาวไนท์ทำสีอบ powder coat แล้วก็มีแผงกั้นกันตกเป็นกระจกนิรภัยเทมเปอร์สีเขียวตัดแสงค่ะ กระจกจะใช้ที่ใช้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ จะเป็นกระจกนิรภัยเทมเปอร์หนา แปด มิลค่ะ เหมือนเดิมมาตรฐานมอกค่ะ มาตรฐานมอกก็คือวางใจได้ในเรื่องของความแข็งแรง อุณหภูมิที่อบกระจก เดคอร่าเชื่อว่านอกจากเรื่องของความสวยงามแล้ว ยังต้องมาพร้อมความปลอดภัยและความแข็งแรงด้วยค่ะสำหรับโครงการบ้านหรูที่ไหนต้องการราวบันไดราวระเบียง เพื่อไปเสริมภาพลักษณ์ให้กับโครงการของคุณนะคะ สามารถติดต่อคิมเข้ามาได้ที่ช่องทางท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คิมต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ